พื้นหลังรูปตะข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ตัวอักษรสีน้ำเงินขอขยับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูแคทอีกแล้วนะคะ ในรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่ค่ะ วันนี้นะคะครูแคทก็มีท่าออกกำลังกายที่เป็นแบบโยคะนะคะ ที่เป็นโยคะช่วยกระชับหน้าท้องนะคะ ก็ไม่ยากมากนะคะ แล้วก็เน้นทำต่อเนื่อง แต่ว่ารับรองว่าได้ผลแน่นอนค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมา warm up กันก่อนเนาะ ก็คือนั่งสบายๆนะคะ นั่งขัดสมาธิ สบายๆ หลังตรงนะคะ ไม่เกร็ง แล้วก็หายใจเข้าออกลึกยาวนะคะ เดี๋ยว warm up กันก่อนเนาะ หายใจเข้าชูแขนขึ้นทั้งสองข้างค่ะ หายใจออกลงมาง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ ขึ้นค่ะ
ครูแคทนั่งขัดสมาธิบนเสื่อโยคะ
ลึกๆลง ขออีก2ทีค่ะ ไป
เธอชูมือทั้งสองข้างขึ้นไปเหนือศีรษะ
ขออีกทีเดียว
และผ่อนแรงวางลง
ทีนี้นะคะ เอาลดมือซ้ายนะคะ จับหัวเข่าขวา มือขวาไว้ข้างหลังนะคะ แล้วยกตัวขึ้น อย่างนี้ยืดตัวหายใจเข้าลึกๆค่ะ กลับขึ้นมาสลับข้างกัน นะคะ ขออีก4ทีค่ะ ไป 1
ครูแคทชูมือทั้งสองข้างขึ้นและบิดตัวไปทางขวา มือซ้ายจับเข่าขวายืดตัวขึ้นและหันหน้าตรง ชูมือทั้งสองข้างขึ้นและบิดตัวไปทางซ้าย มือขวาจับเข่าซ้ายยืดตัวขึ้น
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกก็คือ เดี๋ยวนั่งหันข้างนะ ง่ายๆนะคะ ท่านี้ก็คือมีชื่อท่าว่า boat pose นะคะ หรือว่าท่าเรือนั่นเอง จริงๆแล้วคือ ถ้าเรายกขาขึ้นมาตรงๆแล้วค้างไว้นะคะ อาจจะยากนิดนึงทีนี้ครูแคทมี option ง่ายค่ะ ง่ายๆเลย แค่ชันเข่าไว้แบบนี้นะคะ เอนตัวอกเปิดไว้เกร็งหน้าท้องค่ะ ง่ายๆเลย ค้างไว้นะคะ นับ1ถึง10ในใจแค่นี้ค่ะ เพียงเท่านี้หน้าท้องคุณเริ่มทำงานแล้วค่ะ ไป
ครูแคทนั่งชันเข่า ฝ่าเท้าทั้งสองข้างวางราบไปกับพื้น เอนตัว เกร็งหน้าท้อง ยื่นมือทั้งสองข้างไปด้านหน้า ค้างไว้
ต่อไปค่ะ ง่ายๆเลย ยกขาขึ้นมา วางลง ตอนวางนะคะ แตะเบาๆ แล้วเกร็งกล้ามเนื้อท้องไว้ค่ะ สลับกันซ้ายขวาขอทั้งหมด 20 ครั้งนะคะ ซ้าย 1 ขวา 2 อย่างนี้สลับกันไปเลยค่ะ ไป แตะเบาๆ
ข้อความท่าโยคะเพื่อช่วยกระชับกล้ามเนื้อหน้าท้อง ครูแคทนั่งชันเข่า ปลายเท้าทั้งสองข้างแตะพื้น เอนตัว เกร็งหน้าท้อง ยื่นมือทั้งสองข้างไปด้านหน้า ยกเท้าขวาขึ้น และวางเท้าขวาลง สลับข้าง ยกเท้าซ้ายขึ้น และวางเท้าซ้ายลง เธอยกเท้าซ้ายขวาขึ้นลงสลับกันไปเรื่อยๆ
โอเคค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ง่ายมากๆเลย เอามือยันไว้ข้างหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็ถีบทีละขา อย่างนี้นะคะ เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดนะคะ ขอทั้งหมดนะคะ 30 ครั้งค่ะ ไปทำพร้อมๆกันนะคะ อย่างนี้นับ1 2ไปเลยนะคะ
ครูแคทนั่งชันเข่าอยู่ในท่าเดิม แต่เปลี่ยนมาใช้มือทั้งสองข้างค้ำพื้นไว้ด้านหลัง เกร็งหน้าท้อง เตะขาซ้ายไปด้านหน้า พร้อมหุบขาขวาเข้าหาตัว สลับข้าง เตะขาขวาไปด้านหน้า พร้อมหุบขาซ้ายเข้าหาตัว เธอเกร็งหน้าท้อง เตะขาไปด้านหน้า ซ้ายขวาสลับกันไปเรื่อยๆ 30 ครั้ง
โอเคค่ะท่าต่อไปนะคะ จะเป็นท่าที่เราจะบิดลำตัวนะคะ ก็คือชันเข่าขึ้นมาแบบนี้นะคะ ง่ายๆเลย ถ้าใครไหวยกขาลอยขึ้นมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะทำ option ง่ายให้ดูเนาะตั้งขาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็มือคือเราจะพนมก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะแค่แบบ กำไว้เฉยๆหรือว่าปล่อยสบายๆก็ได้นะคะ เป็นบิดลำตัวนะคะแตะแบบนี้นะคะ ขอทั้งหมดค่ะ30 ครั้งค่ะทำพร้อมกันเลยค่ะ
ครูแคทนั่งชันเข่า ฝ่าเท้าวางราบไปกับพื้น พนมมือให้ฝ่ามือทั้งสองข้างประกบกัน และบิดตัวไปทางซ้าย มือแตะพื้นด้านซ้าย บิดตัวไปทางขวา มือแตะพื้นด้านขวา เธอบิดตัวไปด้านซ้ายขวาสลับกันไปเรื่อยๆ 30 ครั้ง
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับท่าโยคะนะคะ ก็ทำได้ง่ายๆที่บ้านเลย แล้วก็สังเกตว่าไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะ แล้วก็ไม่ได้เล่นหนักด้วยนะคะ แต่ว่าเน้นทำต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีการโฟกัส มีการเกร็งกล้ามเนื้อถูกจุดนะคะแกแนะนำให้จริงๆท่าที่นำมาฝากในวันนี้ทำได้ทุกวันเลยนะคะ เราไม่ต้องทำเยอะ 4-5 นาทีต่อวันนะคะ เพียงเท่านี้เนี่ยคุณก็จะมีกล้ามเนื้อหน้าท้องที่กระชับนะคะ แล้วก็จริงๆเราสามารถสร้างซิกแพคได้ง่ายๆด้วยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะทำทุกวันเลยนะ 5 นาที